รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลวงพี่เรวัต ซึ่งหลังจากที่ เพิ่นถือ ตาหนาว่าเป็นคนจันทานคนทุกข์คนอยากคนให้ เพิ่นก็เลยได้ เข้ามาบวชอยู่ในวัด ซึ่งเหตุให้ลีลาวดีสุดแสนที่จะเจ็บปวดรวดร้าว และก็พยายามที่จะตามหา จนในที่สุดก็ตามหาพ่อ เรื่องเล่าวสิเป็นจังไดนั้น บนม้วนครับผมเรวตะลีลาวดีความหักอมตะครับ
โอ้ หลวงพี่เลวัด แม่หลวงพี่เลวัดบอกคะ โอ้ ลีลาวดีดีใจเหลือเกิน ลีลาวดีบ่คิดบ่ฝันว่าจะได้เห็นหลวงพี่เลวัด หลวงพี่เลวัดไปเห็นอย่างมา หน้าคือแหล่คือดำแท้ไปเผาถ่านมาตีหลวงพี่เลวัด
หรือวัดปากบ่ได้ มันแน่นอังในสวงอกไผ่เดโนสิเป็นคนมายกให้สวงใจเขานี้ พ่อแม่เอ้ยว่าสิหนีไกลหน้าผ่านมาเจออีกคือเก่า อีกคือ เก่า โอ้ยเดโน นี่สัมพันธ์สองเฮา เอ้ยลาวดีนาน้อยพันคอยจอบแม่นบ่มา หูบ่นอ ลาวดีลา ว่าหลวงพี่เลวตา ทรมานทางใจกับว่าโอแห้งแล้ว สัมพันธ์มาเนาะเป็นแป้วโลกทั้งกายพันมาผ่าน ลาวดีเอ้ยเดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวาน หลวงพี่เป็นเบาหวาน ลีลาวดีอย่ามาตามมางอหลวงพี่เลย หลังจากที่เป็นเบาหวานแล้วโรคเก่ารูมาตอยก็ตามเขามาโรคความดันหมู่นั้น อาตมาว่าให้ลีลาวดีนะไปตามทางของเธอซะ เดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวานทรมานว่านี่หลายปีได้ดอกหลวงมา หมอยาดีอยู่ในโจกโลกฟ้า เอามาซอยเยียวยา มารักษากายเฮากับบ่เศร้าลงได้ หูเคยใส่ตาเคยแจ้งเคยมีแหงแต่ครั้งก่อน พ่อแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้ขากะเริ่มอ่อนอ่อนบ่หลับกินบ่ได้ มันเป็นหายกลัวแต่ละอัง นี่น้อม ลีลาวดี ขอให้เธอน่ะเดินตามทางเธอซะ คอยความหักของเขาเปรียบเสมือนเส้นขนาน และอาตมาก็ขออวยพรให้ลีลาวดีได้พบพ้อกับผู้ชายที่สมกับฐานะของลีลาวดีซะเนาะ
ฟังหลวงพี่มาจาเว้า ว่าหลวงพี่เป็นเบาหวาน หลวงพี่ มันแสนที่ทรมาน โลกเบาหวานลุ่มเรา ทั้งสีสันของเจ้าก็ลอยลาบ่พุดพอง ทั้งสีหน้ากะเศร้ามองมองอาบอนสียองว่างามนั้นหากบ่มี หลวงพี่เอ้ย โลกเบาหวานว่านี้ให้หลวงพี่สบายใจ เดี๋ยวนี้มีสมุนไพรน้ำสาลายแดงคนพวมยอง
ผู้ลังคนว่ากูหังว่า ว่ามันสิขายยา
บ้านบ่อหินบ้านดอนหมูของน้องเขากินกันทุกพื้นที่ ละคันสิสันวานี ลาวดีนาดน้องสิซื้อให้แม่ลาถวาย หลวงพี่เอ๋ย